ถ้าหากข้าพเจ้าจะไม่ได้ตรัสรู้ฆ่ากิเลสไม่ตายคลายกิเลสไม่หลุด วางขันใบนี้ลงไปในน้ำแล้วให้ขันใบนี้ลอยไปตามกระแสของน้ำว่าอย่างนี้ ตอนนี้ขันเนี่ยเราเข้าใจว่าขันอันนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นขันอันนั้นจริงๆก็ได้ ขันนี่คือขันห้า ผมขอพูดตรงๆตามทัศนะความเข้าใจของผมครับ ขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันห้า เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกสัมผัส พระองค์เอาสติมาดูจิตใจนึกคิดครับทวนกระแสของความคิด และตัวหนังสือก็เลยมาพูดว่าอายตนะหก อายตนะภายนอกหกอายตนะภายในหกตาเห็น รูปสวย ไม่สวยอย่าไปเข้าใจ ให้เห็นสักว่าเห็นเท่านั้น หูฟังเสียงเพราะไม่เพราะอย่าไปสนใจมัน ให้รู้สึกว่าสักว่าเสียงเท่านั้นเนี่ยเคยสอนอาจารย์นักวิปัสสนาสอนอย่างนี้จริงครับ คำสอนนั้นจริงแต่มันไม่เข้าใจ ตอนที่ผมพูดนี้ครับ พระองค์วางขันลงไปแล้วพระองค์ก็เลยขึ้นมานั่งที่ต้นโพว่าอย่างนั้น เมื่อมานั่งที่ต้นโพก็เลยทำธุระทางจิตเพราะสิ่งอื่นนั้นทำมาแล้ว มันยังไม่ได้ผล เรื่องความโกรธความโลภความหลงนี่มันจะอยู่ที่ไหนท่านพระองค์ก็เลยมาพยายามดูจิตดูใจของพระองค์ มันคิดขึ้นมาพระองค์ก็เลยเห็นเลยรู้เลยเข้าใจ เมื่อมันคิดขึ้นมาพระองค์ก็เห็นคนรู้ก็เข้าใจ ว่าความโกรธความโลภความหลงมันไม่ได้มีครับ ความโกรธความโลภความหลงนี่ถ้าพูดอย่างนี้คงจะเข้าใจมันไม่มีครับ ในขณะมันเกิดขึ้นมานั้นเราไม่มีสติคือเราไม่รู้สมุฏฐานต้นเหตุกำเนิดที่เกิดของทุกนี้เองครับ เหมือนกับผู้ร้ายมันจะมาลักของเรา แต่มันไม่ได้อยู่ที่บ้านเรานะครับ มันมาจากที่ไหนไม่ทราบ เราเลยไม่อยู่บ้านเรา เราเปิดประตูไว้ ไม่มีกุญแจ ผู้ร้ายมันก็มาขนเอาของเราไปหมด อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนกัน แต่ความจริงนั้นความโกรธความโลภความหลงมันไม่ได้มีอยู่ที่ตัวเรา จิตใจของคนทุกคนมันเป็นปกติอยู่อย่างนี้ครับ พอดีเราเผลอสติคือเราไม่เคยดูจิตดูใจดูชีวิตของเรานี่เอง มีคนนั้นคนนี้มาพูดให้เราเกิดไม่พอใจหรือเกิดพอใจขึ้นมาทั้งสองอย่างนี่นะครับเป็นทุกข์ แต่ทุกคนละแบบกันผมก็เลยมาให้ชื่อว่ามืดสีขาว คือมีคนมาพูดให้เราเราดีใจนี่มืดสีขาวมีปีติครับ มืดสีดำแบบนี้ ที่คนมาพูดให้เราเกิดไม่พอใจ คือความโกรธเกิดขึ้น มีทุกข์เหมือนกันดีใจเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง เสียใจเป็นทุกข์อย่างหนึ่งครับมันตรงกันข้ามอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนี้เมื่อพูดอย่างนี้ก็จะถามท่านทั้งหลาย เป็นยังไงลักษณะจิตใจของท่านเดี๋ยวนี้ครับ ขณะนี้เป็นยังไงครับ
ตรงนี้เป็นปกติดี
อันปกตินี่จะมีไหมครับมีทุกคนไหมครับ
คิดว่ามีครับ
อันนี้แหละ ลักษณะจิตใจของคนมันมีอย่างนี้มันมีปกติอันที่ไม่ปกตินั่นไม่ใช่เป็นชีวิตจิตใจของเรา มันจรมาจากทางอื่นครับ เนี่ยเราไม่เห็นที่ตรงนี้แหละดังนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านสอนเอาไว้ว่าให้รู้จักทุกข์ ที่เกิดของทุกข์และสมุฏฐานของทุกข์ ท่านก็เลยมักเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ อันนี้เราเข้าใจพูดกันได้แต่ว่าเราไม่เข้าใจกับตัวความคิดแต่เรารู้กับตัวหนังสือ อันนี้เขาว่ารู้จำครับตอนนี้ ความจริงมรรคแปลว่าข้อปฏิบัติมรรคต้องเอาสติมาดูจิตดูใจดูชีวิตของเรานี่เองครับ ข้อปฏิบัติก็คือเราไปไหนมาไหนทำการทำงาน ก็ต้องดูอยู่ที่ตรงนี้ต้องปฏิบัติอันนี้ครับ เช่นข้าราชการแบบนี้ครับตำรวจทหาร ก็ต้องมาดูจิตใจของเรานี้ แต่ทำการทำงานตามหน้าที่ เช่นครูนักเรียนก็เหมือนกัน เป็นครูนักเรียนไปสอนหนังสือให้นักเรียน ก็ต้องมาดูจิตใจของเรานี้ แต่การสอนหนังสือก็สอนด้วยความไม่มีทุกข์เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ความจริงทุกข์ไม่มีจริงๆครับผมรับรองได้ตอนนี้ครับ ถ้าหากเป็นบิดามารดาครับสอนลูกสอนหลานทำการทำงานก็ทำหน้าที่ของเรา แต่เราไม่มีโกรธไม่มีโลภไม่มีหลงสอนด้วยสติปัญญาอันนี้แหละครับคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้จริงๆครับเรื่องนี้ครับ อันนี้เราไม่สนใจเรื่องธรรมะ บางคนเข้าใจว่าคันถ้าไปปฏิบัติธรรมะแล้วจะไม่ได้กิน ต้องไปนอนเฉยๆไม่ทำการทำงานอันนั้นมันเข้าใจถูกน้อยครับ มันก็เลยไปผิดเอากับคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าขันติความอดทนเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนให้คนทุกคนทำการทำงานครับ ความขยันหมั่นเพียร ได้น้อยผสมให้มากขึ้นท่านสอนให้คนมีสติปัญญา อันนี้แหละมรรคแปลว่าข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ แต่เมื่อเราเอาสติมาดูความคิดนี่ครับ พอได้มันคิดปุ๊บเห็นปั๊บ คิดปุ๊บเห็นปั๊บ มันก็เลยไม่ได้ถูกปรุง ความโกรธความโลภความหลงก็เกิดขึ้นไม่ได้ เราเคยได้ยินได้ฟังมาในตำรับตำราว่า ธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง ในหลักสูตร นักธรรมชั้นตรีอยู่ในนวโกวาท สติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ก็คือสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวนั่นเองเป็นนิมิต สมมุติว่าเราพลิกมือขึ้นคว่ำมือลง ยกมือไปเอามือมา เดินหน้าถอยหลัง เอียงซ้ายเอียงขวาก้มเงย พลิบตาอ้าปาก หายใจเข้าหายใจออก ลืนน้ำลายผ่านลงไปในรูคอ เรามีสติ รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้ รู้จักเอาชนะได้ทุกขณะนั่นแหละคือนิมิต คือเรามีสติอยู่กับการเคลื่อนไหว ทางรูปกายภายนอก และเรายังมีสติ อยู่กับการเคลื่อนไหวของภายในจิตใจ ฉะนั้นการเคลื่อนไหวรูปกายภายนอกนั้น คนอื่นมองเห็นได้ด้วยตา เช่นเราพลิกมือขึ้นคว่ำมือลง ยกมือไปเอามือมา เดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวา พลิบตาอ้าปาก ก้มเงยหายใจเข้าหายใจออก ลืนน้ำลายผ่านลงไปในรูคอเหล่านี้คนอื่นมองเห็นสำหรับจิตใจนั้นคนอื่นไม่มีความสามารถที่จะมองเห็นได้ ฉะนั้นทุกข์นั้นจึงมีมากมายหลายเรื่อง มีทุกข์ทางกายบ้าง ทุกข์ทางใจบ้างอย่างนี้ ทุกข์ทางกายนั้น คนอื่นก็มองเห็นเช่นเราจับของหนักๆแบกของหนักๆหรือทุกข์ตากแดดนอนฝน ทำการทำงานอย่างนั้น ทุกประเภทนี้เราสลัดทิ้งได้โดยเร็ว เราไม่พอใจก็วางลงทันทีถ้าเราหิ้วของจับของมันหนัก เราก็วางมันก็เบาไป ถ้าเราแบกของถ้ามันหนักเราก็ทิ้งออก มันก็เบาไป ถ้าเราตากแดดตากฝน ถ้ามันร้อนเราก็ไปหาที่ลมๆ ถ้าตากฝนมันหนาวเราก็ไปหาผ้าหาเสื้อหรือหาสบงจีวร ถ้าเป็นโยมก็หาเสื้อหาผ้ามานุ่งปกปิดร่างกายอวัยวะของเราแล้วมันก็อุ่นขึ้นมา ทุกประเภทนี้แก้ไขได้ โดยเร็วหรือทันที ส่วนทุกทางใจนั่นเล่าเป็นการแก้ไขได้ยาก เพราะสัมผัสไม่ได้โดยมือ มองไม่เห็นได้ด้วยตา จึงเป็นการแก้ไขได้ยาก บางคนไม่รู้จักวิธีแก้ ถึงกับฆ่าตัวตายบางคนก็กินยาตาย ผูกคอตาย กระโดดน้ำตาย เอาปืนยิงตัวตาย มีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่บัณฑิตที่เป็นนักปราชญ์ศึกษาเล่าเรียนถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาเล่าเรียนเอง เราจะไปอยู่กับท่านผู้ท่านเรียนมามากนั้นก็คงจะอยู่นานไม่ได้ สำหรับบัณฑิตนักปราชญ์ที่ ศึกษาเล่าเรียนคนอื่นนะ เราไปอยู่กับท่านไม่เกินปี2 ปีหรือ4 ปี 5 ปีก็มีการแยกย้ายกันไป ถ้าเป็นคนพาลนั้น ถ้าเขาเป็นคนเกเรเสเพ กินเหล้าเมาสุรา สูบกัญชาเฮโรอีนเล่นการพนันเหล่านี้ เราก็แยกย้ายหนีไปได้อึดใจเดียวเท่านั้น แต่คนพาลภายในจิตใจของเรานี้ เราจะทำอย่างไร จิตใจที่มันสกปรกนี่ อันนี้แหละ เรียกว่า คนพาล คนพาลคือบุคคลที่มีโมหะนั่นเอง บัณฑิตก็คือคนที่ทำลายโมหะได้ เมื่อเราเจริญสติ เจริญปัญญา คอยดูจิตดูใจของเรานึกคิดอะไรให้รู้ ให้เห็นให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง อยู่ทุกขณะจิตแล้ว เป็นผู้ที่ไม่มีโมหะแล้วไม่หลงแล้วเหมือนกันกับเรา วิทน้ำออกจากบ่อนั่นแหละ เมื่อมีอะไรตกเข้าไปในบ่อเราจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะน้ำไม่สกปรก อันนี้เราไปเจริญวิปัสสนาก็ตามเจริญกรรมฐานก็ตามต้องการความสงบ เราไปปั้นน้ำขึ้นให้มันเป็นก้อน ไปจับลมให้เป็นตนเป็นโตมันเป็นไปไม่ได้ เพราะความสงบนั้นมันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น ความสงบนั้นก็หมายถึงที่เราขุดบ่อน้ำนั่นแหละคือน้ำนั้นมันสกปรก เราต้องวิททิ้ง ให้น้ำนั้นสะอาดขึ้นมาจิตใจของเราที่มันนึกมันคิดให้มันคิดไป ให้มันคิดไป แต่ปกติคนไม่เคยเห็นจิตใจตัวเอง 100% เพราะมันมีโมหะปกคลุมอยู่ ไม่เคยเห็นความคิดของตัวเองปรุงไป มันก็เหมือนกับน้ำที่มีตมโคลนนั่นเอง เมื่อเราเห็นความคิดของเราแล้วเหมือนกับเราวิทน้ำมันเป็นวิธีบวกกับลบเรื่องนี้ สมมติว่าเรามีความหลง ทุกคนเป็นอย่างนั้น 100% เราไม่เคยเห็นจับต้นความคิดของเราไม่ได้ บัดนี้เมื่อเราได้ยินได้ฟังพิจารณาถึงคำพูดที่พระพุทธเจ้า ได้เจริญวิปัสสนาว่า ได้ตรัสรู้เพราะการบำเพ็ญทางจิต เรามาคอยมีสติ คอยดูความคิดของเราที่คนอื่นมองไม่เห็น จะเห็นได้เฉพาะตัวเราคนเดียวเท่านั้น วันหนึ่งเราเห็นความคิดของเราครั้งหนึ่ง สมมุติว่าเราไม่เคยเห็นความคิดของเรา100% เราก็เห็นครั้งเดียว เห็นยาวๆแบบนี้เมื่อมันคิดเป็นเรื่องเป็นราวเราเห็นเรารู้เราเข้าใจ เราสัมผัสได้ความคิดนั้นจะหยุดลง มันจะไม่ถูกปรุงไป เมื่อเราเห็นมันหยุดลงแล้วเราก็ได้ มาหนึ่งครั้งหรือ 1% แล้ว ที่มันมีอยู่ 100% นั้นมันจะลดลงมา 99% เราก็ได้มาเปอร์เซ็นต์นึงแล้ว บัดนี้เมื่อเราคอยดูอย่างนี้เราเห็นสองครั้งขึ้นมาเราก็ได้ 2% มากทางนี้ขึ้นทางนั้นก็ลดน้อยลงมา เหลืออยู่ 98 สมมุติบัดนี้ เราเห็นความคิดของเราได้ 10% ทางนั้นก็ยังเหลืออยู่ 90% เท่านั้น เราทำบ่อยๆดูบ่อยๆไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำห้องส้วม แม้ทำการทำงานทุกวิธีเราดูจิตดูใจของเรา เราเห็นจิตใจของเราที่มันกำลัง เกิดขึ้นนึกคิดอะไรก็ทิ้งไปทิ้งไปเหมือนกับวิทน้ำออกจากในบ่อนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเราเห็นมากขึ้นมากขึ้นทางนั้นก็ลดน้อยลงลดน้อยลงอ้าวสมมติว่าเราเห็น 50% เราเห็น 50% ทางนั้นก็ยังเหลืออยู่ 50% เท่าตัว เมื่อเท่าตัวนั้นคนที่ มีปัญญาก็สามารถที่จะบังคับได้เล็กๆน้อยๆเมื่อเราเห็นถึง 90% มันก็ยังเหลืออยู่เพียง 10% เท่านั้น เมื่อเราทำความเข้าใจให้เห็น จิตใจของเรานึกคิดอะไรรู้เท่ารู้ทัน เห็นแจ้งเอาชนะได้ทุกครั้งทุกคราว 100% ความหลงผิดก็ไม่มี อันนี้แหละเป็นวิธีการบำเพ็ญทาง คำว่าศีล เราไม่ต้องไปสมทานเอากับใครๆมันเป็นเครื่องถลุงปรากฏขึ้นมา ผมจะพูดไปตามทัศนะความเข้าใจ เมื่อจิตใจของเราเปลี่ยนแปลงครั้งที่สามนี่แหละ จิตใจของเราจะเป็นปกติ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เมื่อกายปกติวาจาปกติใจปกติ เรียกว่าเรามีศีล เหมือนกับที่เราขุดน้ำบ่อ เมื่อมีสิ่งที่สกปรกโสโครกตกลงไปในบ่อน้ำของเราเราจะเห็นทันที อันนี้เมื่อจิตใจของเรา ปกติร่างกายปกติใจปกติ เมื่อจิตใจนึกคิดก็เห็นทันที มันก็จัดการกับกิเลสอย่างหยาบได้